โรงเรียนอนุบาลเบตงสุภาพอนุสรณ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสาม เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ใจกลางอำเภอเบตง ทำการเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม บริบทของโรงเรียนแห่งนี้เป็นสังคมพหุลักษณ์ Plural Societies มีหลากหลายเชื้อชาติ ต่างศาสนา และต่างวัฒนธรรม ผู้บริหารโรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญของเด็กปฐมวัย อันเป็นรากฐานชีวิตที่ต้องปลูกฝังให้ดีตั้งแต่ต้น จึงมีแนวคิดในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เพื่อเตรียมเด็กไปสู่สังคมในอนาคต กับการอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างไม่แตกแยก บนพื้นฐานของความแตกต่าง โดยใช้รูปแบบ Trevor Model สู่การเสริมสร้างสมรรถนะเชิงสันติภาพเด็กปฐมวัย มาเสริมสร้างและพัฒนาการเด็กปฐมวัย ให้สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะเชิงสันติภาพให้กับเด็กปฐมวัย ด้วยรูปแบบ Trevor Model ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอนระดับปฐมวัย สามารถจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะเชิงสันติภาพเด็กปฐมวัย และเป็นห้องเรียนแห่งสันติภาพ ระดับปฐมวัยต้นแบบ เพื่อการบริหารจัดการศึกษาระดับประถมวัย ของโรงเรียนอนุบาลเบตงสุภาพอนุสรณ์ด้วยรูปแบบ Trevor Model สู่การเสริมสร้างสมรรถนะเชิงสันติภาพเด็กปฐมวัย โดยอาศัยความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ ผู้ปกครอง ชุมชน และท้องถิ่น ได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน การบริหารสถานศึกษาด้วยรูปแบบ Trevor Model สู่การเสริมสร้างสมรรถนะเชิงสันติภาพเด็กปฐมวัย มีกลยุทธ์และกระบวนการดำเนินงาน ดังนี้ กลยุทธ์ที่หนึ่ง สร้างพลังขับเคลื่อนให้โรงเรียนมีระบบบริหารจัดการที่ดี กลยุทธ์ที่สอง พัฒนาหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ กลยุทธ์ที่สาม สร้างเสริมศักยภาพของบุคลากร กลยุทธ์ที่สี่ ระดมสรรพกำลังสร้างภาคีเครือข่าย กลยุทธ์ที่ห้า หนึ่งครูหนึ่งโครงการ
จากวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ดังกล่าว รวมทั้งทฤษฎีเชิงระบบ และวงจรคุณภาพของเดมิง พี ดี ซี เอ นำไปสู่หลักการบริหารโดยใช้ เทรเวอร์โมเดล ซึ่งมีรูปแบบการบริหาร หก ขั้นตอน ดังนี้
ขั้นตอนที่หนึ่ง T Target ขั้นการกำหนดวิสัยทัศน์ คำขวัญ พันธกิจ และแนวทางการขับเคลื่อนโรงเรียนเชิงสันติภาพ ภายใต้ความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผนพัฒนา ด้วยหลักการบริหาร ห้า รอ คือ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมมือ ร่วมพัฒนา และร่วมภาคภูมิใจ โดยครู บุคลากรในโรงเรียน นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และสร้างเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางการบริหารจัดการสถานศึกษา ขั้นตอนที่ สอง A Awareness ปรับกระบวนทัศน์การจัดการศึกษา เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะเชิงสันติภาพ พัฒนาเครือข่ายความร่วมมือทางภูมิปัญญา มีการปรับกระบวนทัศน์การจัดการศึกษา เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะเชิงสันติภาพ แก่ครูผู้สอนระดับปฐมวัย ให้ผู้บริหาร ครูผู้สอนระดับปฐมวัย คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียน ผู้ปกครอง และภูมิปัญญาท้องถิ่น ได้เห็นคุณค่าความสำคัญในเรื่องที่จะดำเนินการด้วยความเต็มใจ พร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญที่จะร่วมพัฒนาสมรรถนะเชิงสันติภาพให้เกิดขึ้นแก่เด็กอย่างยั่งยืน ขั้นตอนที่ สาม E Educate ขั้นการจัดการความรู้ ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ พัฒนาสมรรถนะการจัดการเรียนรู้ เสริมสร้างสมรรถนะเชิงสันติภาพ ส่งเสริมการเรียนรู้เชิงวัฒนธรรม และวิถีใหม่ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขั้นตอนที่ สี่ W Work ขั้นจัดบรรยากาศการเรียนรู้ พัฒนาห้องเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ผลิตสื่อเพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ จัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามรูปแบบ พีซ ยกกำลังสอง ห้า ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง P ยกกำลังสอง Power Participate in Learning สร้างพลังการมีส่วนร่วมการเรียนรู้ยกกำลังสอง ขั้นที่ สอง E ยกกำลังสอง Enjoy Learning เรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข สนุกกับการเรียนรู้ยกกำลังสอง ขั้นที่ สาม A ยกกำลังสอง Apply in daily life นำไปใช้ในชีวิตประจำวันยกกำลังสอง ขั้นที่ สี่ C ยกกำลังสอง Cultivate for a positive diversity understanding สร้างความเข้าใจทางบวกในความหลากหลายยกกำลังสอง ขั้นที่ ห้า E ยกกำลังสอง Evaluation Learning with Empathy ประเมินการเรียนรู้ด้วยความเอาใจใส่ยกกำลังสอง ขั้นตอนที่ ห้า E Evaluate ขั้นจัดกิจกรรมถอดบทเรียนสะท้อนคิด การเรียนรู้ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ หก R Report ขั้นสรุปผลการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง และขยายผล มีการสรุปผลการดำเนินงาน และเป็นโรงเรียนที่เป็นเครือข่ายร่วมขยายผล การดำเนินงานสันติศึกษา กับมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ผลการประเมินสมรรถนะเชิงสันติภาพของเด็กปฐมวัย ชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โรงเรียนอนุบาลเบตงสุภาพอนุสรณ์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนการทดลอง ค่าเฉลี่ยระดับคุณภาพ สองจุดเก้าเก้า หลังการทดลอง ค่าเฉลี่ยระดับคุณภาพ สี่จุดเก้าแปด ผลการพัฒนาสมรรถนะเชิงสันติภาพสูงขึ้น เฉลี่ย หนึ่งจุดเก้าเเก้า ครูผู้สอนปฐมวัย เป็นครูปฐมวัยต้นแบบ สามารถจัดกระบวนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ด้วยรูปแบบการจัดประสบการณ์ พีซ ยกกำลังสอง จำนวน สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ผู้บริหารสถานศึกษา สามารถบริหารจัดการสถานศึกษา บรรลุความสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ผู้เกี่ยวข้องมีความพึงพอใจในการดำเนินงาน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดหกห้า โรงเรียนมีการกำหนดเป้าหมาย การขับเคลื่อนสมรรถนะเชิงสันติภาพของเด็กปฐมวัยอย่างชัดเจน มีการสร้างการรับรู้ และสร้างการมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน จากทุกภาคส่วน ผ่านการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมประสาน ทำให้งานสำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ จากการบริหารจัดการศึกษาระดับปฐมวัยด้วยรูปแบบ เทเวอร์โมเดล สู่การเสริมสร้างสมรรถนะเชิงสันติภาพเด็กปฐมวัย ทำให้เด็กปฐมวัยมีสมรรถนะในการดำรงตน มีสันติภาพในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น เข้าใจธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปรับตัวในวิถีชีวิตใหม่ และใช้สันติวิธีในการแก้ปัญหาความขัดแย้ง ซึ่งโรงเรียน ครูผู้สอน และผู้ปกครอง เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการดำเนินงานตามขั้นตอนให้บรรลุความสำเร็จ จึงควรมีกิจกรรมสร้างการรับรู้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนเผยแพร่การดำเนินงานในรูปแบบและช่องทางที่หลากหลาย อาทิ เพจ เฟซบุ๊ก รายการคิดการดี การร่วมจัดนิทรรศการ การร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ วารสารรอบรั้วอนุบาลเบตง และนางขนิษฐาวงศ์พิพัฒน์กุล ครูแกนนำเสริมสร้างสมรรถนะเชิงสันติภาพเด็กปฐมวัย โรงเรียนอนุบาลเบตงสุภาพอนุสรณ์ ถวายรายงานการดำเนินงานการเสริมสร้างสมรรถนะเชิงสันติภาพเด็กปฐมวัย แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อคราวเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ เปิดศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชาณโรงเรียนอนุบาลเบตงสุภาพอนุสรณ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลจากการดำเนินงาน ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรางวัลอื่นๆ ทั้งครูผู้สอน และผู้สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ การขยายผล ต่อยอด ประยุกต์ใช้ผลงาน นวัตกรรม หรือวิธีการปฏิบัติ อาทิ ครูผู้สอนปฐมวัย เป็นวิทยากรอบรมปฏิบัติการ และสามารถเสริมสร้างสมรรถนะเชิงสันติภาพที่เหมาะสม ให้กับเด็กปฐมวัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ภายใต้โครงการการบริการวิชาการ คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบหก คณะครูปฐมวัย เป็นวิทยากรร่วมขยายผลการวิจัยสู่การปฏิบัติ จากหน่วยปฏิบัติการวิจัยกัลยาณมิตร จากสถาบันสันติศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา และการนำนวัตกรรมรูปแบบเทเวอร์โมเดล สู่การเสริมสร้างสมรรถนะเชิงสันติภาพเด็กปฐมวัย มาประยุกต์ในการคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีค่ะ